สวัสดีนะครับ วันนี้ผมบาสนะครับ Mr. Balon นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ นี่ รถตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย Honda นะครับ ก็เป็นโมเดลรถสกูตเตอร์คลาสสิกนะครับ ตัวแรกเลยนะ ที่ทาง Honda ออกมานะครับ ผมเอยมีโอกาสโชคดีนะครับ ได้เห็นรถแล้วก็ได้ทำรถก่อนพี่ๆท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ชมกันนะครับ เฮ้ย เป็นไง เป็นไง ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปทรง เดี๋ยวก่อนจะรีวิวของแต่งเดี๋ยวขอรีวิวรถก่อนนะครับ ก็ครั้งแรกที่ไปรับรถนะ เห็นรถ standard เดิมๆนะครับ ก็บอกได้เลยว่าขนาดของไซส์รถนะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วผมเองนะ เป็นคนที่ชอบ เป็นคนที่ชอบรถไม่มีตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เออผมว่าเวลาใช้งานจริงๆมันขึ้นลงได้แบบสะดวกดีนะ แล้วเวลาใช้งานนี้ให้ลูกให้ลูกนั่งได้ด้วยอ่าส่วนเบาะก็ค่อนข้างไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับอ่ะผมพาเพื่อนๆมาชมเบาะนะครับ แล้วคิดดูว่า U-box ด้านล่างจะเก็บของได้ใหญ่ขนาดไหน ในส่วนของเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ขนาดก็ไซส์ก็กำลังดี แล้วก็ตัวเลขชัดเจนใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ไฟหน้าไฟหลังก็มีความคลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะคลาสสิกแบบร่วมสมัยแล้วกัน ล้อแม็กที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบสอง นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ระบบเบรกก็เป็นเบรกสอง pot นะครับ แล้วก็มีระบบ เอ บี เอส ตรงนี้ด้วยนะ ก็เอาเป็นว่ารีวิวรถคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้รีวิวรถไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นรีวิวเรื่องของคอนเซปต์รถนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่ตกแต่งเข้าไปนะครับ อ่า จุดแรกเลย ผมว่าเอาเรื่องของชุดสีก่อนเลยดีกว่า เราเลือกใช้สีครีมนะครับ ก็มีอารมณ์คลาสสิกอยู่แล้วเนาะ ตัดกับสีแดงนะ แล้วก็สีดำเงา ท้ายสุดก็จะเป็นเรื่องของงานโครเมียมนะครับ สีเงิน ทั้งงานเหล็ก งานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จับไปทำสีเงินโครเมียมหมดเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเบาะ เบาะแต่งนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกบอกนะ เบาะมีขนาดนี้กำลังดีเลยนะ ไม่เล็กไป ไม่ใหญ่ไป ผมก็เลยไปคุยกับคอนเซปต์กับพี่หน่อยวัดด่านนะครับ ก็คือร้านเบาะที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ฝีมือดีที่สุดนะครับ บอกลูกพี่ผมอยากได้เบาะแนวคลาสสิก ทรงยังกี้อ่ะพี่รู้จักปะทรงยังกี้ก็จะเป็นอารมณ์อย่างนี้ จะเป็น curve สองตอนแบบนี้นะครับ คุยคอนเซปต์เสร็จเรียบร้อยก็เนี่ยได้ตัวนี้มานะครับ ก็สีดำเงาตัดดำด้าน แล้วก็สร้างเบาะพนักพิงหลังมานะครับ เนื่องจากรถตัวนี้นะเป็นรถตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ฉะนั้นออกรถมาปุ๊บ มันจะต้องมีของแต่งเลย แล้วของแต่งที่จะมีเลยก็คือของแต่งจากทางบริษัท Honda นะแบรนด์ เอช ทู ซี เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ฟังดีนะครับ ออกรถมาจะมีของแต่งเลย ไม่ต้องรอ ตัวที่หนึ่งคือ windshield นะครับ อ่า ตรงรุ่นเลย เดี๋ยวมีขายึด เดี๋ยวให้น้องเขา insert ภาพไปให้ดูนะครับ ตัวที่สองก็คือตะแกรงหน้าพับได้ ก็เป็นของแต่ง เอช ทู ซี เหมือนกัน ติดตั้งได้เลยนะขายึดมาครบพร้อมเลย ตัวที่สามคือรั้วบังโคลนหน้านะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นกาดข้างหรือว่าเขาเรียกว่า crash bar ตัวที่ห้าเป็นตัวนี้ พื้นเหยียบของ เอช ทู ซี นะครับ ตัวที่หกก็จะเป็นตะขอเกี่ยวของอ่าปกติเป็นพลาสติกนะตัวนี้เป็นอลูมิเนียม มีหลายสีให้เลือกนะแต่อันนี้คันนี้ผมเลือกสีเงิน นี่ตัวที่สามนี่กันชนท้าย ตัวที่ห้าก็จะเป็นนี่ ตะแกรงหลังพับได้นะนี่ เราสามารถวางของได้ด้วยนะ นี่เปิดปุ๊บแล้วก็กางออกมา ต่อไปก็จะเป็นนี่นะ กันร้อนท่อนะครับเป็นงานอลูมิเนียม พับขอบนะครับสวยมากๆเลยของแบรนด์ เอช ทู ซี นี่ตัวนี้มันมาคู่กับ ฝาครอบหม้อน้ำนะแต่ผมไม่ได้ใส่ฝาครอบหม้อน้ำ เพราะด้วยแนวแต่งรถเนาะเวลาใส่ฝาครอบหม้อน้ำแบบเป็นไอ้นี่ไปมันจะทำให้รถมันดูแข็งไปหน่อย เราก็เลยเอาของเดิมไปทำสีดีกว่า ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ น็อตน้ำมันเครื่องของ เอช ทู ซี นะครับเป็นงานอลูมิเนียม จุดเด่นของรถคันนี้นะครับแบบที่บอกสไตล์มอสนะคงหนีไม่พ้นเรื่องของไฟกับกระจกเยอะๆนะนี่มาดูเรามีตะแกรงแล้วใช่ไหมนี่ไฟ ไฟสปอตไลท์นะเป็นไฟสปอตไลท์แนวทรงวินเทจนะครับก็ราคาไม่ถูกนะ นี่ แล้วก็กระจกแต่งเป็นกระจกหนีบครับ ตัวนี้เห็นไหมดูงานดูงานซะก่อน ของที่ผมเลือกใช้นี่ราคาไม่ถูกนะครับ กระจก สามารถปรับได้ตามต้องการเลยอืม แล้วก็มาในส่วนของกระจกด้านบนกระจกเดิมเปลี่ยนออก ก็ใช้เป็นกระจกกระจกแต่งเหมือนกัน ตัวนี้มีดีตรงที่สามารถปรับระดับได้แล้วก็ขนาดก็จะย่อลงมาจากของเดิมนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของปลอกมือ ปลอกมือเป็นของเอลิเต้นะครับเป็นของอิตาลีแท้เลย อ่านี่ขาดไม่ได้แนวมอสต้องมี ผู้ไปแฮนด์ครับเห็นแบบนี้ของแต่งคลาสสิกของแต่งวินเทจนี่โคตรแพงนะขอบอกตัวนี้ต้องมีเกือบ สามพัน นะ นะ แต่ไม่มีก็ไม่ได้นะงั้นมันไม่มอสมันไม่มอสมาในส่วนของด้านล่างบ้างก็จะเป็นเรื่องของยางขอบขาวนะครับ ก็ให้อารมณ์คลาสสิกมากๆเลย ถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยนยางขอบขาวเนี่ยไปใส่ขอบดำนี่อารมณ์มันไม่ใช่แบบนี้นะอารมณ์รถโดยรวมมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วพวกนี้ก็เอาไปชุบโครเมียมจานดิสเบรกเอาไปชุบโครเมียมนะครับระบบเบรก เอ บี เอส เรายังใช้เหมือนเดิมนี่กล้องมาดู นี่ก็เป็นของแต่งวินเทจครับนี่นี่นี่ดูดู ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนสายถักเบรกนะแต่มันก็จะดูซิ่งเกินไป เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าสาย candy นะผมว่า คนในยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักนะสาย candy มีให้เลือกสีน้ำเงินสีขาวสีแดง แต่อันนี้ผมเลือกสีแดงนะ แล้ว ชุดหน้านี้จบด้วยนี่เลย ป้ายพรบครับแล้วก็เท่มากๆตรงที่มีโลโก้ Mister Balon นะครับนี่ สวยมากๆขาทั้งเดียวขาทั้งคู่เอาไปชุบโครเมียมนะครับของเดิมเป็นสีดำแล้วก็ แข้งเครื่องนี่ บ่งบอกถึงที่มาเลยครับสัญชาติอังกฤษนะครับ ตบท้ายด้วยโช้คท้าย หล่อๆ เป็นของ Profender นะครับ ตรงรุ่นเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะ มีตัวปรับระดับเนี่ยเห็นไหมปรับ rebound ได้ ตัวนี้ไม่มีกระปุกนะ ตอนแรกอยากได้แบบมีกระปุกแหละ แต่กลัวว่ามันเวอร์วังอลังการไป เดี๋ยวคอนเซปต์รถมันจะเสียไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางไทยฮอนด้านะครับ ที่ให้เกียรติผมในการปรับแต่งรถคันนี้นะครับ ก็ถือว่า ก่อนใครเลยนะ ได้เห็นรถก่อนใคร ได้มีโอกาสจับ ได้มีโอกาสขับก่อนใครนะครับ ไปแล้วนะครับ